สวัสดีครับผมบอลนะครับในคลิปนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่าสินค้าในหมวดหมู่แม่และเด็กเนี่ยเขาใช้คลิปยังไงเขาใช้รูปยังไงเขียนโพสต์ยังไงให้มียอดขายปังให้คนเนี่ยสนใจโฆษณาของเขานะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับติดตามดูในคลิปนี้ได้เลยครับ โอเคครับในคลิปนี้เนี่ยนอกจากตัว ad นะครับที่เราจะได้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงเนี่ยคุณก็จะได้รู้ถึงตัวสินค้านะครับว่าตัวไหนเนี่ยเขายิง ad กันแล้วก็ตัวไหนเนี่ยขายดีนะครับแล้วก็เพจไหนเนี่ยที่ขายสินค้าตัวนั้นบ้างนะครับเผื่อเราอยากจะไปส่องคู่แข่งเรานะครับขอแนะนำตัวสั้นๆนะครับผมชื่อบอลนะครับขายของออนไลน์มาหลายปีแล้วนะครับและในช่อง YouTube ของผมเนี่ยก็จะมีสอนเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับถ้าคุณอยากจะติดตามคลิปอื่นๆที่ผมจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับก็กด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งที่ช่องผมนะครับเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอกันเลยนะครับโอเคครับในการดู ad เนี่ยคือมันต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับเพราะว่าเราจะไปหาข้อมูลเองมันก็เสียเวลานะครับนอกจากเรารู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าในกรณีที่เราไม่รู้นะครับหรือว่าไม่อยากจะเสียเวลามานั่งดูว่า เรามีคู่แข่งเป็นใครบ้างแล้ว ad ไหนเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับเราก็ต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะใช้เนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกที่ลิงก์ตรงนั้นได้นะครับสมัครใช้งานเหมือนสมัครบริการทั่วไปนะครับแล้วมันจะทดลองใช้ได้ฟรีก่อนนะครับโอเคถ้าคุณกดที่ลิงก์นะครับคุณก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมแนะนำให้มาที่ตรงนี้เลยนะครับ Ad Ideas นะก็คือจะเป็นที่ที่เขารวบรวมแบบไอเดียของการยิง ad Facebook มาไว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอมาถึงตรงนี้นะครับให้เรามาตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ครับ Page Category นะครับก็คือจะเป็นหมวดหมู่นะครับของ ad นะหรือว่าของสินค้าของเพจนะเขาก็จะรวบรวมไว้ตรงนี้นะครับเราอยากดูอะไรก็มาเลื่อนดูนี้ได้นะครับแต่เราจะไปดูสินค้าแม่และเด็กใช่ปะก็กดไปที่ตรง Baby Goods and Kids Goods ครับก็กดไปเลยครับแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับตรง language ภาษานะครับ เลื่อนมาที่ไทยเลยนะครับก็จะเป็นตัว T นะครับ THAI กดไปเลยครับโอเคแล้วก็ตรงนี้มันจะสามารถกรองวันที่ได้ด้วยนะครับว่า ad ที่เราจะไปดูเนี่ยเขาทำโฆษณามาในช่วงเวลาไหนนะครับตรงนี้มันจะขึ้นว่า90วันนะเดี๋ยวผมจะกดมาที่30วันแล้วกันเอาแบบใกล้ๆนะครับเป็นใหม่ล่าสุดโอเคแล้วผมก็จะเลือกเป็นตรงนี้แล้วกันครับเป็นคอมเมนต์แล้วกันผมจะกรองให้แบบเอา ad ที่มีคอมเมนต์เยอะที่สุดเพื่อที่จะมาดูนะครับว่าเขาทำยังไงถึงมีคอมเมนต์เยอะแยะนะครับโอเคมาดูอันแรกกันเลยนะครับเนี่ยก็จะเห็นเป็นชื่อของ ad นะครับเป็นเปไกวไฟฟ้านะครับแล้วก็เราก็จะรู้ถึงสินค้าด้วยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเขาเอามายิง ad กันนะครับส่วนถ้าเราจะเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยก็กดมาตรงนี้นะครับที่เลข2ตรงนี้นะครับกดมาเลยครับ โอเคเสร็จแล้วมันก็จะมีขึ้น2อันตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดไปดูได้นะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเป็นตัวโฆษณานะครับตัว ad ว่าเขาใช้แบบไหนนะครับอันนี้คือเป็นคลิปวิดีโอนะเราก็จะเห็นไอเดียว่าเขาขายสินค้ายังไงเนาะก็ย้อนให้ดูอีกทีครับก็เป็นเปไกวนะครับแล้วก็มีน้องนะครับอยู่เนาะเขาก็จะโชว์ให้ดูถึงฟังก์ชันต่างๆในหน้านี้อย่างเดียวนะครับเราสามารถดูได้หลายอย่างเลยนะครับนอกจากตัว ad เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นตรงนี้ว่าเขาทำ ad มาช่วงไหนนะครับตั้งแต่เดือนสิงหานะครับถึง วันที่ 3 มกราที่ผ่านมาเนาะก็ยิง ad มายาวนานนะครับใช้ ad ตัวเดียวเนี่ยก็จะได้ผลงานตามนี้ครับเป็น 26,000 ไลค์นะครับเป็น 3,000 กว่าคอมเมนต์แล้วก็ 2,000 กว่าแชร์เราก็จะเห็นเป็นภาษาเป็นประเทศตรงนี้นะครับก็เป็นประเทศไทยปกติแล้วที่สำคัญนะครับสมมุติว่าเราแบบเผอิญว่าไปหาสินค้านี้ได้เหมือนกันนะก็คือเราเห็นแล้วว่าad ตัวนี้นะครับมันทำผลงานได้โอเคนะมีคนสนใจเยอะเนาะเราแบบอาจจะไปหาใน Alibaba นะครับหรือว่า AliExpress เนี่ยเพื่อจะเอามาขายเนาะเราก็สามารถใช้สื่อของเขาได้เหมือนกันคือมันเหมือนเป็นการ Copy เหมือนกันนะครับก็สมมุติว่าคุณจะ save ad ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับกดดาวน์โหลดแล้วมันก็จะมาอยู่ในเครื่องคุณนะครับโอเคเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวคลิปวิดีโอนี้มาอยู่ที่เครื่องเรานะครับนี่ครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเครื่องมืออันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดดีกว่านะครับเนี่ยผมสามารถกดไปที่เพจได้นะคือเราไม่จำเป็นต้องไปค้นหาเองนะครับกดไปได้เลยครับแล้วมันก็จะพามาที่ ad ตัวนั้นนะเนี่ยก็จะเป็นเปลไฟฟ้าเนาะเราก็จะเห็นว่าเขาเขียน ad ยังไงนะครับเขาก็จะพูดถึงปัญหานะหลักๆก็คือบอกว่าหากคุณแม่กำลังเจอปัญหาลูกหลับยากหลับไม่สนิทตื่นเร็วอย่างเงี้ยเขาก็เสนอเป็นหนทางแก้ไขนะครับว่าแบบสินค้าของเขาเนี่ยจะช่วยได้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดตามนี้นะครับให้เราเนี่ยเอาไปเป็นไอเดียในการยิง ad ของเราได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเขาแบบขายในห้างเนาะมันก็จะน่าเชื่อถือระดับหนึ่งคือการยิง ad นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราต้องมีเทคนิคลับเราต้องรู้สูตรลับอะไรนะครับแต่ว่าสูตรที่ดีที่สุดก็คือการที่เราสร้างแบรนด์นะครับถ้าอย่างเงี้ยพอเราเห็นเราก็จะแบบเชื่อถือใช่ไหมครับว่าเขาขายตามห้างอะไรอย่างเงี้ยนะต้องเป็นแบรนด์ที่แบบคือมีคุณภาพดีเนาะถึงจะได้ไปขายตามพวกห้างอะไรเงี้ยนะครับคือให้คุณเนี่ยสร้างแบรนด์แบบออฟไลน์นะครับคุณต้องแบบเหมือนทำโฆษณาแบบมีหน้าตามีชื่อเสียงนะครับแล้วก็การยิง ad เนี่ยมันจะง่ายกว่าคนที่ไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันก็สำคัญเหมือนกันนะในเรื่องของออฟไลน์นอกจากตัว ad ตัวนี้นะครับก็จะเห็นเป็นตรงนี้นะครับข้างล่างเขาก็จะมาโพสต์เป็นรูปรีวิวนะเนี่ย ก็จะเป็นรูปไปกับน้องๆนะครับแล้วก็เป็น รูปกราฟิกนะเพิ่มเติมถึงแบบคือเป็นรายละเอียดนะครับเนี่ยครับเราก็จะมีคนมาคอมเมนต์เต็มเลยนะครับแบบเหมือนเป็นตัวกรองนะครับว่าสินค้าเนี้ยมันแบบมีคนสนใจเยอะนะครับให้เป็นไอเดียสำหรับเราได้นะครับถ้าเกิดเราจะขายสินค้าอันเนี้ยที่เหมือนกับเพจนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอันถัดมานะครับจะเป็นอันนี้นะครับอันเนี้ยน่าจะแบบเป็นสินค้าที่หามาขายได้ไม่ยากนะครับจะเป็นเสื้อผ้าเด็กเดี๋ยวเรากดมาดูที่ ad เลยดีกว่าครับโอเคแต่ว่านี้อาจจะเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าเราดูเป็นไอเดียได้นะครับก็เนี่ยคิดดู 40,000 นะครับแล้วก็แชร์ 5,000 6,000 เนี่ยก็ประมาณ 10% เลยนะครับถือว่ายอดแชร์เยอะเหมือนกันนะก็คือ อันนี้เขาก็จะเอารูปสินค้ามาวางนะครับ ก็จะแบบเน้นความ real เนาะคือถ้าเป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงมากเนี่ยวิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มันจะดูแบบน่าเชื่อถือนะว่าเรามีของจริงๆนะครับ สามารถเลื่อนดูได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่จะราคาไม่สูงแล้วก็ 4,500 เนาะแต่ว่าก็เหมือนแบบเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ บางทีเราใช้แต่รูปแบบรูปถ่ายในสตูดิโออย่างเงี้ยมันก็สามารถไปก๊อปมาได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้ามันเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับรูปแบบจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็นความน่าเชื่อถือเข้าไปได้นะครับก็จะเห็นว่าเขาจัดเซตนะครับ3,500แต่ว่าได้เยอะขนาดนี้มันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับนะตกแบบดูคิดดูดิแบบหลายชิ้นเลยอะแบบชิ้นแล้วแบบไม่ถึง100อะไรเงี้ยผมคิดว่าก็คุ้มเหมือนกันนะ อันนี้คือเป็นไอเดียนะครับ จะเป็นการจัดโปรนะครับ mini value set นะ1,000 บาทได้หมดนี่นะครับ ก็คุ้มนะ เพราะว่าผมเพิ่งไปเดินห้างนะครับ ไปดูแบบเสื้อผ้าของเด็กนะแพงกว่าของผู้ใหญ่อีกนะแบบเสื้อแบบชุดหนึ่งอย่างเงี้ยแบบ4-500นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเซลล์เนี่ยก็แบบ 200-300เนาะถ้าเปรียบเทียบกับอันเนี้ยก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับเซตหนึ่งเนี่ย1,000เนาะอันนี้คือเป็นรูปแบบของ ad ที่เขาใช้นะครับ เป็นรูปจริงนะครับ แล้วก็จัดเซตแล้วก็ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็นี่ครับเขาก็จะตามนี้เลยนะเป็นเซตเตรียมคลอดสุดว้าวนะครับ จะบอกว่าแบบสำหรับใครนะครับสำหรับว่าที่คุณแม่อะไรเงี้ยนะครับ คืออันนี้มันเป็นสินค้าที่แบบ emotion อยู่แล้วนะครับ สินค้าแม่และเด็กเนาะแบบคล้ายๆงานแต่งอะ่ะคือเรามีลูกคนเดียวอาจจะมีคนเดียวนะครับ สมัยนี้เนาะเหมือนงานแต่งเหมือนกันเราแต่งครั้งเดียวนะครับ คนก็พร้อมเปย์นะครับ อยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะผมคิดว่าเป็นแบบนี้เยอะนะครับ แล้วก็ผมว่าก็จะเป็นในส่วนของจัดเซตแล้วก็รูป เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะครับ ว่าผลตอบรับเป็นไง ดีนะครับ มีคนคอมเมนต์เต็มเลยนะครับ สามารถลองมาส่องดูได้นะครับ เพจนี้นะ Baby Planet Shop เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะหาแบบเป็นสินค้าที่แบบไม่ใช่ของแบรนด์ดังแล้วกันนะ เป็นแบบที่คนทั่วไปเนี่ยสามารถหามาขายได้นะครับ โอเค ต่อมามาดูอันนี้นะครับ จะเป็นชุดเด็กเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ตรงนี้ให้ดูนะครับ ตัวเครื่องมือนี้เนี่ยเราสามารถดูรายละเอียดได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ Detail Insight ตรงนี้เนี่ยมันจะโชว์แบบช่วงอายุของคนที่มา engage กับ ad อันนี้นะครับ ว่าแบบยิง ad ที่ช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ สามารถดูได้เลยนะ แล้วก็เพศก็ดูได้นะครับ แล้วก็พื้นที่ก็ดูได้นะครับ ประเทศนะ ส่วนใหญ่จะเป็นไทยอยู่แล้วแหละ ตรงนี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เป็นช่วงอายุเนาะสำหรับคนที่จะซื้อสินค้าอันนี้นะครับ เราสามารถคลิกดูได้นะครับ อันนี้จะใช้เวลาแบบคือมันต้องแบบโหลด report หน่อยนะครับ แต่ว่าคุณสามารถกลับมาดูได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนมันต้องใช้ตัว Pro นะครับ คือต้องแบบเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเสียเงินนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าแบบแพ็กเกจเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเพจดีกว่านะครับอันนี้ก็คือจะเป็น ad ที่มันที่ระบบตรวจจับได้นะครับ ว่ามันวิ่งดีๆนะก็จะเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นที่สินค้าด้วยนะครับ สินค้าแล้วก็ราคานะอย่าง 190 บาทเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ชุดเด็กมันก็คือที่ผมเห็นอ่ะมันก็ราคาสูงพอสมควรนะครับ อันนี้เนี่ยราคาถูกนะแล้วก็รูปก็สวยด้วยนะครับน่ารักเนาะ ก็เป็นไอเดียนะครับ ถ้าเกิดเป็นสินค้าของเราเองเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบเอามาใส่หุ่นนะครับ ต้องแบบไปหาน้องๆน่ารักน่ารักเนี่ยแล้วมาใส่ชุดเราแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยก็เห็นแบบคนสนใจเยอะนะทุกรูปเลย มีแต่คนมาถามแบบมีไซส์อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวสินค้าแล้วก็ราคานะครับสำหรับอันนี้นะแต่ก็อาจจะเป็นแบบไอเดียก็ได้ว่าเป็นชุดแบบเด็กเกาหลีอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะแบบมีคนสนใจเยอะเนาะช่วงนี้ก็แบบซีรีส์เกาหลีก็ฮิตด้วยนะครับ อันนี้คือไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีเล่นกับมีจำนวนจำกัดนะ ก็คือแบบบอกว่ามันมีไม่เยอะนะครับ เวลาที่คนเห็นตรงนี้ว่ามีมาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ราคาถูกๆเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนแบบรู้เลยว่าอ๋อ คือต้องรีบสั่งนะ อันนี้คือเป็นจุดเด่นของ ถ้าแบบราคาสินค้ามันถูกแล้วเราแบบใส่ wording ที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเพจแล้วกันนะว่าล่าสุดเนี่ยเขาขายอะไร คือเราสามารถมาส่องดูได้นะครับ ถึงไอเดียนะครับสินค้าเนาะแล้วก็เพจคู่แข่งของเรานะครับ ถ้าเกิดเราขายสินค้าคล้ายๆกัน เราก็จะรู้ว่าเพจนี้นะครับเขาทำอะไรบ้าง โอเค ต่อมาอีกสักอันนะครับ เป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะ เป็นอันนี้แล้วกันครับ เป็นรองเท้าเด็ก เราจะได้รู้ว่ารองเท้าเนี่ยเขาขายยังไงนะครับ เดี๋ยวมากดดูที่เพจเลย อันนี้ก็คือ ไม่นานนะครับ 22 ธันวาเนาะ อันนี้ก็คือเป็นรองเท้าคิตตี้แหละนะ คือมันก็ดังอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็แบบให้เราดูได้ว่ามันมีความต้องการไหม มีคนมาแบบ engage เยอะไหมนะครับ เนี่ยก็พอสมควรนะครับ มาโพสต์ถามเต็มเลยนะครับ คือมันยังไม่มีคอมเมนต์ช่วงแรกอะเราอาจจะแบบเอารูปหลายๆรูปมาแปะตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบมาโพสต์เป็นคอมเมนต์นะ คือเวลาคนเห็นว่ามันมีคอมเมนต์เนี่ย คนชอบมากดดูนะครับ แล้วก็คือถึงมันจะไม่มีคอมเมนต์จริงอะแต่ถ้ามันเป็นรูปเราอย่างเงี้ย ก็อย่างน้อยนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็จะได้เห็นนะว่าแบบสินค้าเรามีอะไรบ้างนะ เพราะว่าคนเนี่ยชอบเลื่อนดู แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในอัลบั้มอย่างเงี้ย บางทีอ่ะบางคนเขาไม่มากดดูนะครับ แบบมันเหมือนสำหรับบางคนอ่ะมันก็ยากนะครับที่จะมากดดูอะไรเงี้ยเนาะชอบรูดมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติใช่ปะล่ะนะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ หรือว่าเราลองมากดที่หน้าเพจดูก็ได้นะครับ อันนี้เขาก็มีทำไลฟ์นะครับ ก็อันนี้ก็คือหลักๆก็จะเล่นกับการเซลล์นะครับ 50-70% คือมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นไอเดียได้นะครับ แต่สำหรับลิขสิทธิ์หรือว่าไม่ลิขสิทธิ์เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะไปตัดสินใจนะครับ สามารถมาดูได้เหมือนกันนะครับที่เพจนี้เนาะโอเคครับ นอกจากนั้นนะครับ ระบบนี้มันก็จะมีระบบ AI ตรวจจับด้วยนะครับ ว่า ad ไหนเนี่ยมีคนสนใจเยอะนะครับ แล้วก็ ad ไหนเนี่ยที่มีคนกดติดตามเยอะ ก็คือคนที่ใช้ระบบตัวนี้เขากด save ad ตัวไหนไว้เพื่อที่จะดูผลงาน มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ได้ว่าอ๋อมีคนเนี่ยสนใจสินค้าตัวนี้หรือว่า ad ตัวนี้เยอะนะครับ มันก็น่าจะเป็นเทรนด์นะที่ให้เราเนี่ยเอาของมาขายได้เหมือนกันนะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับที่ track ตรงนี้นะครับ พอกดมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเป็น 3 เมนูหลักๆนะครับ ข้างบนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย featured ad ก็คือเป็นที่ระบบเขาจับนะครับว่า ad ตัวไหนเนี่ยมันทำผลงานได้ดีนะ แต่ว่าอันนี้คือสำหรับทั่วโลกเลยนะครับ แต่ก็สามารถให้เราเนี่ยมาดูได้ว่าแบบเทรนด์ ad เนี่ยแต่ละแบบสินค้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างเนี้ยใครขายเสื้อเนี่ยก็มาดูได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเป็นของต่างชาติเนาะของไทยก็มีนะครับอันนี้นะสามารถกดดูได้เหมือนกัน เป็นชุดวอร์มนะครับ hoodie แล้วก็กางเกงวอร์มอะไรเงี้ยเราก็มาดูไอเดียนอกเหนือจากสินค้าที่เราสนใจได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าที่คนที่ใช้ระบบเนี้ยกดแบบ track ก็คือติดตาม ad ตัวนั้นนะครับ ว่าติดตามตัวไหนบ้างนะครับ อย่างของไทยเนี่ยก็มีตัวนี้นะครับเนี่ยเป็น ครีมนะครับ อันนี้แล้วก็เป็น hoodie นี่ก็มีนะครับ แล้วก็พวกสินค้าอะไรเนี่ยครับครีมนะเนี่ยเราก็สามารถรู้ได้ว่า ad ไหนเนี่ยมีคนแบบติดตามเยอะนะครับ เราก็อาจจะลองดูนะครับว่าสามารถเอาสินค้าอันนั้นมาขายได้หรือเปล่านะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคาแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้เนี่ยถ้าเราลงทะเบียนนะครับ เราสามารถใช้ได้ฟรีนะจะเป็นอันนี้นะครับ คือเราสามารถ search ได้ 5 ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็คือสามารถ search ได้แต่ใน Facebook นะครับ คือ ad ตัวนี้เราสามารถ search ได้หลายที่นะครับ ผมจะกลับไปให้ดูนะ จะมีทั้ง Facebook IG Twitter Pinterest นะครับ ถ้าคุณใช้แบบฟรีเนี่ย คุณสามารถดูได้แต่ใน Facebook นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอันนี้นะครับ Ad Spy นะ อันนี้เนี่ยหลักๆคือให้ดูตัว ad อย่างเดียวนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยมันกำลังมาแรงนะครับ เราก็สามารถเอาไปเป็นไอเดียได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เฉพาะเพจอย่างเดียวนะครับ มันจะมีทั้งเว็บไซต์ด้วยนะ บางบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพจนะครับ เราก็จะตามไปดูไม่ได้ เหมือนในเมนู Ad Idea เนี่ยเราจะทำได้นะครับ แต่ว่าในนี้ทำไม่ได้เนาะ แต่ว่าเราสามารถมาดูได้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราพิมพ์ตรงนี้ search ได้นะครับ ชุดเด็กอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นไอเดียของ ad นะครับ ว่าแบบตัวไหนเนี่ยมันทำผลงานได้ดีนะครับ ตามที่ระบบจับได้นะ แล้วเราก็มาแยกตามตรงนี้ได้นะครับ เป็น IG ก็ได้นะครับ เนี่ย อันนี้คือเป็น ad เฉพาะ IG นะครับ หรือว่า YouTube YouTube ไม่มีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ตัวฟรีจะทำไม่ได้นะครับ จะดูได้แต่ใน Facebook อันนี้คือตัวฟรีเนาะ search ได้ 5 ครั้งดู ad ที่เฉพาะโชว์ใน Facebook นะครับ แล้วก็ไอตัว feature นะครับ ตัวที่ผมบอกว่า AI มันจับนะครับว่าตัวไหนเนี่ยทำผลงานได้ดีจะทำไม่ได้นะครับ ส่วนต่อมาจะมีตัว Basic นะครับ แล้วก็ Pro นะ คือผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดอ่ะคือมาใช้อันนี้นะครับ ทดลองใช้นะ เป็น 9 เหรียญต่อเดือนนะครับ 300 บาทนะครับ ก็จะ search ได้ คือมันก็จำกัดเหมือนกันนะครับ 20 ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็ติดตาม ad ได้ 25 อันต่อวัน แล้วก็ดาวน์โหลด ad เนี่ยคลิปวิดีโอหรือว่ารูปเนี่ยได้ 25 ครั้งต่อวันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าแบบคุณทำ ad จริงจังอะไรเงี้ยนะครับ แบบขายของตลอด แล้วก็อยากจะรู้ว่าad เขาทำอะไรยังไงนะครับ ผมแนะนำใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน นะครับเนี่ย current ที่ผมใช้อยู่นะก็จะใช้เป็นทุกฟังก์ชันที่ผมใช้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าคุณใช้อันนี้คุณสามารถติดต่อ support ได้นะครับก็คือติดต่อพนักงานได้นะครับถ้าคุณมีคำถามเนี่ยคุณก็เขียนพิมพ์ในนี้ได้เลยนะครับแล้วเขาก็จะมาตอบคำถามคุณนะแต่ถ้าคุณใช้ตัวฟรีหรือว่าตัว basic เนี่ยเขาจะไม่ตอบส่วนใครที่แบบเป็นแบบบริษัทเลยนะเป็นเอเจนซี่หรือว่าเป็นบริษัทใหญ่ที่แบบซื้อขายของนะครับนำเข้าของมาขายอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้อันนี้ได้นะครับมันก็จะมีเป็นแบบ คือพูดง่ายๆว่าไม่จำกัดนะครับแบบทำอะไรก็ได้เต็มประสิทธิภาพที่โปรแกรมเนี่ยทำได้นะครับก็จะมีหลายๆอันนะครับลองศึกษาดูได้นะครับส่วนใครเนี่ยที่อยากจะลองใช้ตัว Pro เนี่ยมันมีแบบเป็นแพ็กเกจ1เหรียญนะครับก็คือ30กว่าบาทนะใช้ได้3วันนะครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบเนี่ยคุณก็สามารถซื้อรายเดือนได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับตัว Pro ที่ผมใช้เนาะคุณก็จะทำได้ตามที่ผมโชว์นะครับนอกจากสินค้าแม่และเด็กเนี่ยผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับสินค้าแฟชั่นนะครับไปกดดูได้ที่มุมขวามือข้างบนนะครับหรือว่ากดดูที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมเข้าใจว่าตัวโปรแกรมอันนี้มันต้องเสียเงินซื้อนะครับถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมเนี่ยก็ดูคลิปฟรีของผมได้นะครับผมก็จะมาโชว์ให้ดูเนาะว่ามันมีอันไหนบ้างนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้งานเนี่ยก็กดที่ลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็ไปทดลองใช้ได้นะครับซื้อแพ็กเกจตามที่เราพร้อมครับโอเคครับตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับก็สามารถกดดูได้เลยนะครับและถ้าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์นะครับแล้วกดแชร์คลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะติดตามคลิปต่อๆไปนะครับในการยิง ad Facebook นะครับหรือว่าถ้าอยากจะติดตามชมคลิปต่อไปที่ผมจะเอา ad ที่มันทำผลงานดีนะครับแล้วก็สินค้าที่ขายดีแล้วก็เพจที่แบบอาจจะเป็นคู่แข่งเราอย่างเงี้ยมาเป็นไอเดียให้ทุกคนเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้นะครับก็กด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งที่ช่องผมได้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ